กล้วยเทพรสนะคะ กล้วยหอมจำปานะคะคาเวนดิชนะคะ กล้วยไข่เกษตรค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูไก่จากเพจต้นไม้บ้านโฟกัสนิวตันพาเพื่อนๆทุกคนมาชมผลผลิตจากสวนของเรานะคะ เริ่มจากเครือตรงกลางตรงนี้ก่อนนะคะ กล้วยเครือนี้เป็นกล้วยหอมจำปานะคะ ผลเรียวเล็กนะคะ รสชาติคล้ายๆกล้วยไข่เลยค่ะ ส่วนเครือนี้นะคะ เครือใหญ่มาก เป็นกล้วยเทพรสนะคะ นี่นะคะ ส่วนหวีนี้นะคะ เป็นหวีเป็นผลผลิตจากสวนของคุณตานะคะ ชื่อว่ากล้วยคาเวนดิชนะคะ ต้องบ่มด้วยความเย็นนะคะ วันนี้ตัดได้มา2หวีค่ะ นี่ค่ะ ผลใหญ่มากนะคะ ส่วนเครือนี้นะคะ เครือนี้คือกล้วยไข่พัตบองนะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะคะ ผลก็เลยไม่ใหญ่มากนะคะ ในถาดสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่เกษตรค่ะเพื่อน นี่ผลสีเหลืองสุกสวยน่ารับประทานมากนะคะ อันนี้แบ่งมาจากสวนของคุณตาค่ะ อันนี้ถือว่าผลไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าผลยังเล็กอยู่ค่ะ ปกติถ้าสมบูรณ์มากๆผลจะใหญ่กว่านี้นะคะ ส่วนที่เหลือในถาดสีชมพูจะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ อันนี้แบบสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองสวยแบบนี้เลย เวลาทานนะคะ รสชาติเหนียวหนึบหวานอร่อยนะคะ กล้วยชนิดนี้ อันนี้แบบไม่สุก ก็ยังถือว่าเป็นหวีที่ ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่จะใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆกล้วยเล็บมือนาง แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่จะปลูกกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยชนิดนี้ชอบน้ำมากๆเลยค่ะ ต้องปลูกในพื้นที่ชุ่มชื้นนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตสมบูรณ์ค่ะ ค่ะ วันนี้ครูไก่พามาให้ชม นี่กล้วยคาเวนดิชหอมจำปา เทพรส กล้วยไข่เกษตรนะคะ เล็บมือนาง แล้วก็ไข่พัตบองค่ะ สนใจสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาสอบถามที่เพจได้นะคะ สำหรับวันนี้ฝนตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ